อันโตพ่อชื่อว่าพญาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสดาสมณะพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่อคงอยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน
บวร On Tour วันนี้เรามาเที่ยวชุมชนที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์กันค่ะ ที่นี่เคยเป็นสถานที่ตั้งทัพป้องกันพระนครของพระยาตาก เมื่อสมัยครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ชุมชนคุณธรรมวัดเกาะแก้ว ตำบลกำมัง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แหล่งรวมจิตใจของชาวชุมชนคือวัดเกาะแก้วแห่งนี้ เมื่อเข้ามาที่นี่เราจะรู้สึกร่มรื่น เย็นสบาย ให้อาหารปลาบรรยากาศริมแม่น้ำป่าสัก เลือกซื้องานหัตถกรรมจากชาวบ้านที่เกิดจากการพึ่งพากันของวัดและชาวบ้าน
วัดเกาะแก้วนั้น ทำไมถึงได้มี รูปเหมือนของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาตั้งอยู่ที่วัดเกาะแก้วแห่งนี้ เพราะวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นทรงตั้งทัพ ในการกอบกู้กรุง ในครั้งกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จึงได้ตั้งรูปเหมือนไว้ ให้ประชาชน ตลอดทั้ง พุทธศาสนิกชนได้รำลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ท่าน ยุคปัจจุบันนี้วัดเกาะแก้วเองก็ได้เชื่อมโยงระหว่างวัด บ้านโรงเรียนดังคำที่ว่าบวร ก็คือวัดเนี่ย เป็นที่พึ่งพาอาศัยของชุมชน และชุมชนเองก็ได้ อาศัยวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จุดเด่นของวัดที่เป็น สิ่งสักการะของวัดเอง คือหลวงพ่อทันใจ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และก็หลวงพ่อแก้วที่พระอุโบสถที่อุโบสถของวัดเกาะแก้วเอง ชุมชนวัดเกาะแก้วนั้น มีการทำหัตถกรรม ประจำชุมชนก็คือการสานตะกร้า สถานที่ท่องเที่ยวอีกประการหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของวัดก็คือ วังมัจฉาติดกับริมฝั่งแม่น้ำป่าสัก เมื่อทำบุญกับหลวงพ่อทันใจแล้ว กราบไหว้สักการะองค์รูปเหมือนพระเจ้าตากสินมหาราชแล้ว ก็จะไปตบท้ายจบท้ายด้วยการให้อาหารปลา
ชุมชนคุณธรรมวัดเกาะแก้ว ชุมชนต้นแบบในการสืบสาน รักษา ต่อยอด ศาสตร์พระราชา สู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน